ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส ภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุข โลกวิโตอนุตตโรปุริส มสารถิสัต เทวปันโนสันดาพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตา สันเตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิก ปัจจตังเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆสาเมจิปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคา ตปุริสโปคะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุไดโยปาหุไดโยทัง อัญชลีกรณิโยอดุตตรังปุญ เขตังโลกาส เตภาหุงสหัสบพิเดบิตาสาวทันครีเปขลังอุทิตาโครัตเสนบา ทานาทิธรรมวิธินาจิตวาโมดิน ตันเตชะสาภวตุเตชยบังคลานิบาราติเรกมปิ จิตตสาภราเตงโครามปนาลวะกั ขมาตังทยังขังขันเตสุทันทวิธินาจิตวาโมดิน ตันเตชะสาภวตุ ชยบังคลานิดาลาคิริงขจวรังอติปาตาปัว ทาวะ กามสเนวสุธารุณานตังเมตามปุเสกเวทิ ชิตวาโมเนนโทตันเตชะสาภวตุ ชยบังคลานิโอเกตการคปติสสุธารุณานตังทาวันติโยชนะปะ กุเลบาลวันตังอิเทพิสังคตมโนจิตวาโมเนน ตันเตชะสาภวตุ จยบังคลาเนกัตตวานการดมด อิวาคาภินิยาเจนจายาทุตวจนาชนะกายปัน นะโสปวิเทนาชิตวาโมเดนโทตัน ชะสาภวตุเตจยบังคลานิสัจจังวิหายปฏิ จักวาทะเกตงวาทาปิโรปิตมัตตังอติอันต ปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตตวาโมเดน ตันเตชะสาภวตุ ชยมังคลานินันโทปนันดปุจัก วิปุตทังมาเอเทงปุตเตนะเทระปุจจเขนะทบาปยัน เอโทปเทสวิทินาชิตวาโมเดนโทตัน ชะสาภวตุเตชยบังคลาเดโทคาหาเทเทปุจ โสธาตหาทังพระบาวิโสธิชุติ ทิปกาทิธาดังยาดาคเทนวิทิ ชิตวาโบเดนโทตันเตชะสาภวัต จยบังคลานิเอตาปิพุทธชยบังคลา คาถาทายโยวาจโนทินติ สารเตมตันเตหิตวานเนกวิวิธานิจุ ทวานิโมขังสุ อาทิกเมยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสาปปะ ปุเรตวาปารมีสาภาปโตสัมโพธิบน เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยบัง ชยันโตโพธิยาปุเลสังขยานังดันเดวัน เอวังตวาวิชโยโหหิชยาสุชยบังอปราชิตาบัลลังเกสีเสปัตตวิโป อภิเสเกสาภพุทธาดังอังกาปโตปะบนทันติสุดัง สุมังคลังสุปปาตาสุโหติตาสุ สุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทัง กายกาบังวาจากาบังปะทัง กิดังมโนกาบังปะเดเทเตปะทากิดาปะทัง นิกาตวานะละพันตเต ปะทาคิเนปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละทนังอธิกาเยกายะยายะเทวา ปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทะเวสุวรรณ มรณังสุขังอรหังสุขะ นะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวาบา สวาหานังจตุสัจจาสะพังระสังเยปิวิงสุนราสปาตัน กราทโยพุทธาอัตถเวสตินายกาสาเพปฏิทิตาไม มาทะเกเตโมเนสราสีเสปฏิทิโตไป พุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไป อุเรสาปกุณากะโรหัตเยเมอนุโรโทสารีปุตโตจทัง โกนทันโยปิติภาคาสเมงโมคัลลาโดจวามัก ทางขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทรา กาสโปจะมหาดาโมอุภาสุงวามโสตะ เกสันเตปิติภาคาสเมงสุริโยวะปะปัง เนเสโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงขโวกุมารกัสสะ เทโรมเหสีเจตวาทะ โสไมหังวัฒเนเนจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิปา จะอุปาเลนันทสีวเลเทราปัญจอิเมชา นะลาเตนติลกรรมมมเสสาสีติมหาเทราวิชิตาจินสาวก เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนชลันตาสีลเตเชนะอังคาบังเคสุสันติตรัตนังปุระ อาสิทาจิเตเมตตาโสนตะกังทะชังคังปัจจโตอาสิวา อังคุลิปาลกังขันธโมลปริตันจะอาตานาติยโสตกังอากาส ชทนังอาสิเสสาปากาลสะติตาจินานา นาวรสังโยตาสัตตปาการะลัง วาตปินตาทิสัมทาตาภาหิรัญจันตุปัตถวาอาเสสาวิน ยันตุอดันตจินเตจะสาวสโตเมสเกเจนะสัทธาสัมพุนตปัน ชินาปัญจรบาจามหิวิหารันตามเหตะเลสัทธาปาเลนตุวังสัพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุโกโตสุรัง ชินานุภาเวนะจิตุปัตตวธรรมานุภาเวนะจิตาริสัง สังขานุภาเวนะจิตันตราย สัทธรรมานุภาวะปาลิ จารามิชินะปัญชเร ติ